สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับอ่ามื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขอ่า แนวทางโชคลาภนะครับ ของพระอาจารย์ปริศนานะครับ คลิปก่อนนะครับ เพิ่นให้แนวทางไว้นะครับ เพิ่นให้แนวทางไว้คือหกตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ให้หนึ่งเก้าเม็ดเดียวนะครับ มันออกเก้าหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เป๊ะนะครับ ถูกต้องนะครับเพิ่นว่าถูกต้องถูกต้องเพิ่นว่านะครับ อ่าแล้วก็เพิ่นให้แนวทางไว้นะครับ ใน งวดนี้นะครับ เพิ่นให้มาตัวเดียวก่อนคือเพิ่นให้หกตัวเดียวมาก่อนนะครับ ซึ่งมื้อนี้ พ่อเฮงก็สิ อ่าโทรสัมภาษณ์พระอาจารย์อีกนะครับ เพราะว่าท่านได้เลขตัวคู่มันเนาะ นะครับมื้อนี้เอาตัวคู่ไปนะครับมื้อนี้ครับพ่อเฮงก็มาที่บ้านนนทิยานะครับ ผมมาตามแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาน้ำกันนะครับ ในเลข อ่าตัวที่เหลือนะครับ ในเลขคู่ของเลขหกนะครับ จะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวเขาไปรับชมรับฟังความกันเลยครับ ครับ
อ่า อางวดนี้ หลักสิบล่างให้ตัวเดียวโดดโดด บ่มีตัวกัน
บ่มีกันมีหยังเลยบ่ครับ
หลักสิบล่าง เออบ่หลักสิบล่างบ่มีตัวกัน ให้หกตัวเดียว
หกตัวเดียวโคโล
แม่น หกตัวเดียว มัน มัน อ่าเลขเลขหาหลักกันบ่ต้องไปบ่ถึงแล้วมันมีคู่โต เอาเลขสี่หลักนี่ก็ มาทะลุซะ สิบแปดสูตร เลขสามหลักนี่ก็ แปดสูตร เลขสองหลักนี่ก็ ไปซะห้าสูตร มันก็เลย มั่นใจว่าเป็นหกตัวเดียว แล้วก็โตโตตัดตัวอื่นถือตัดเบิด แล้วก็มีเด่นอยู่หกตัวเดียว หลักสิบล่างฟันหกตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์
อืมฟันฟันหกล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ คือวางหันละเอาหนักๆวางหัน
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วจับคู่นี่ก็ หนักโต เจ็ดหก หกเจ็ดไหมผมมันหกเอ่อหกเจ็ด หางเดียว
อืม หกเจ็ด
หกเจ็ดหางเดียวบ่มีตกกันบ่คะพระอาจารย์
กันหกสามหกห้า
กันบ่ครับหกสามกับหกห้า
แม่น
อ๋อกัน
กันสองสองหางเท่านั้น
กันสองหางกัน หกสาม กับหกห้า
นี่กันแค่นั้นล่ะ เพราะว่าหลักสิบมันเป็นเลขคู่หลักหน่วยงวดนี้ต้องเป็นเลขคี่
อืมงวดนี้มันจะเปลี่ยนคู่ขี้บ่ครับพระอาจารย์ครับ
เป็นคู่คี่แล้วสิบ่ออกคี่คี่คือเก่าสิบ่ออก
อืม
คู่คู่มันต้องเป็นคู่คี่อ่าคันหลักสิบเป็นเลขคู่แล้วหลักหน่วยต้องเป็นเลขคี่มั่นใจไปยังสั่น
มีงวดเบิ่งหันมันมางวดเบิ่งหันมันมาไอ้ขี้ขี้เนาะครับ
ตามสูตรมัน แม่นงวดว่าหันมาขี้ขี้แล้วมันมาขี้สองคู่สองเทื่อแล้วเด้
ครับ
อ่าหลักหลักสิบอะมาขี้สองเทื่อแล้วงวดนี้ต้องเป็นคู่จังจังได้มั่นใจว่ามันต้องเป็นหกตัวเดียวสองศูนย์น่ะมันก็ต่ำโพดก็ถือตัดถือตัดหลายศูนย์
ครับ
ศูนย์ตัวเดียวถือถือตัดไปซะสี่ศูนย์สองนี่ก็ถือตัดไปซะสองศูนย์สี่นี่ก็ตัดไปสองศูนย์แล้วก็แปดนี่ถือตัดไปสามศูนย์
ครับ
มันเหลือหกตัวเดียวบ่ถือตัด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เลขคู่นี่ก็เลยว่าหกบ่น่าสิมีปัญหาต้องมาแท้แน่นอนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยวันวันนี้ก็ได้
เป็นล่างอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นหลักสิบหกตัวเดียวเลย
หลักสิบหกหลักสิบล่างหกตัวเดียว
เอาเว้า
แม่น
เว้าอยู่นี่มันก็บ่กล้ากลับอยู่เนาะครับพระอาจารย์ครับ เพราะว่าหก
แล้วก็สิมักกับ
อืม
พระอาจารย์ฟันให้จังซั่น
เพราะว่าหลักหลักหกไอ้เลขหกมันอยู่หลักสิบอยู่แล้วไหมครับ
อันพวก แม่นหกอยู่หลักสิบอยู่แล้วอันโตโตเจ็ดนั่นโตสามโตห้ามันอยู่หลักหน่วยนักตัวเดียวหกเจ็ดนี่แหละรถจอดอยู่ข้างหน้านี่หกเจ็ดตัวเดียวโดดๆเลย
ฟันธงเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นลุกขึ้นมานั่งอยู่นี่หกเจ็ดตัวเดียวรถจอดอยู่ข้างหน้ามีตัวเดียวคัน
ฟันธงล่างหางเดียวหกเจ็ด
หกเจ็ดหางเดียว
มัน
คันเพิ่นนั่นคันเพิ่นนั่นเลขเลขดับเพิ่นมาใส่ตัวใดก็จังตัดเอาเด้อแต่ว่าคือสิบ่ดับเจ็ดคือสิบ่ดับหก ในใจคิดว่า ต้องต้องบ่แม่น
พระอาจารย์ครับ
ของเพิ่นต้องไปดับ ต้องเป็นดับแปดไปจังซั่นของเพิ่น
อัน
คิดว่าในใจเนาะคิดลึกๆเด้แต่ว่าบ่บ่ฮู้ของเพิ่นดอก
อ๋อ ครับ
คิดว่าของเพิ่นต้องเป็นดับแปด
ครับ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นคิดเด้
อัน
เพียงแต่คิดซื่อๆ
อีกจักสองมื้อก็ฮู้จักดอกครับ
เออ แต่เขาบ่พลาดแต่คิดไปบัดคิดไปว่าเราสิดับตัวใด
ผมว่าสิล้างหนี้เด้ครับ อาจารย์ครับ
อืม
งวดนี้ผมว่าผมสิล้างหนี้ผมสิบ่ให้เหลือจักบาท
โอ้ยสาธุสาธุสาธุคันมันเข้านี่แม่นเลยลุงเฮงเลย
อืม ครับ
แม่นเลย
ผมวางแต่ผมตั้งใจไว้ผมบอกกับนนทิยาแล้วว่าโอ้ย
งวดนี้
ลุงสิบ่มีหนี้มีสินเด้องวดนี้สนอผมว่า
เออ คันว่าหกมานี่มีตัวเดียวล่ะโดดๆเลยโดดๆมีหางเดียวโดดๆเลยหนัก
แล้ว
เออ
จะจะบ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่มีนะ โค้งสุดท้ายบ่มีนอกจากว่าคันเพิ่น
จั่ง จั่งจั่งงวดที่ผ่านมาก็บ่มีโค้งสุดท้าย
มา คันเพิ่นมาดับ คือสิมันบ่ถูกดอกบ่บ่บ่ถูกดับตัวนี้ต้องบ่แม่น ในใจคิดเนาะ คิดว่าเพิ่นสิดับแปดไปจังซั่น
อ๋อครับ
แต่ว่าแปดมันก็ดับอยู่แล้ว แต่ว่าคันเพิ่นมาดับแปดนี่โอ้ยสาธุเลย
สาธุเลยมีตัวเดียวโคโล
โคโลเลย
ครับผม
เออ บ่มีตัวอื่นมาแกม แต่ว่าหลักสิบนี่บ่พลาด
จังซี่จังซี่แล้วพระ
คัน คันมันมาตัวเดียวโดดๆจังซี่บ่พลาดจักเทื่อ
ครับ จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยคาดสิห่างสิมีมันเป็นจังซี่ล่ะ
หลักสิบก็ได้
อ่าสรุป
สิได้คู่เดียวจังซี่ล่ะ
สรุปแนวทางของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ล่างอย่างเดียว หลักสิบล่าง ฟันล่าง หก
หกตัวเดียว
หกตัวเดียว ฟันธงให้คือหกเจ็ด เป็นตัวเน้น
แม่น
เน้นหกเจ็ด หกสามกับหกห้าเป็นตัวกันนนทิยาลงถือบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง
อ้าวกราบ
เอาล่างอย่างเดียวเด้อครับเด้อ
กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
เอาก็ตามนี้นะครับเด้อนะครับตามที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นย้ำมานะครับคือ หลักสิบล่างอย่างเดียวเด้อนะครับล่างอย่างเดียวคือหกมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่านะครับโดยเฉพาะจับคู่นะครับเพิ่นว่าหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดตัวนี้แหละตัวสิปลดหนี้ปลดสินนะครับตัวสิเมิดหนี้เมิดสินตัวสิได้ลดป้ายแดงก็ได้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ว่าคันบ่มั่นใจกับกันไว้นำคือหกสามกับหกห้านะครับเด้อ กันน้อยๆนะครับอย่ากันหลายนะครับเอาไปใส่หม่องที่ได้รถป้ายแดงพุ่นหลายๆนะครับคือหกเจ็ดนะครับล่างอย่างเดียวนะครับตามสัญญาเด้อนะครับผมก็ ตามให้แล้วนะครับพร้อมทั้งนนทิยาพร้อมนะครับ ให้พี่น้องโชคดีโชคมัน ลำลำรวยๆกับแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำกันทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ